ปวดหลังครับปวดหลัง
วัยรุ่นปวดหลัง
เป็นวัยรุ่นปวดหลัง
เชิญค่ะเชิญตัวก็ได้ ค่ะเป็นไงบ้างคะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแล้ว
ครับผม
ครับผมเรียกได้ว่าห่างหายจากหน้าจอไปประมาณ
ครับ
สองปีกว่าอ่านะครับผมก็รู้สึกว่า ดีใจที่วันนี้ได้มาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับผม
ใช่ครับเอ่อดีใจครับดีใจที่ได้กลับมาเนาะออกกองด้วยกันอีกรอบหนึ่งก็โหสนุกมากนะบรรยากาศ
ใช่
ใช่ happy มากเลย
แค่เปิดมานี่คือต่อยกันยับเลยนะ
อ่า
<laughs>
อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
เออ
ตอนเปิดมาก็คือหน้ากันอยู่อย่างนี้เลย
เออ
เออ
อ่า
มันยังไง
ไม่ mood mood มัน
มันเป็นคิวบูใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้ไปบู๊กันเองนะ
<laughs> ถ้าบูกันเองบูกันตัวแค่นี้บูกันกระเด็น
แต่ถ้าบู
เออ เป็นไงกับซีนที่แบบพอใจไหม
ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ ถ้าสำหรับผมผมรู้สึกว่า ผมพอใจนะเพราะว่าเราเต็มที่มากๆผมเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของอ่าการเตรียมร่างกายแล้วก็การเตรียมบทอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำการบ้านกับมันหนักมากๆใช่ครับ
การเตรียมพร้อม ใช่
เราลองอุ่นล่ะคะ
ก็รู้สึกพอใจมากๆครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเราพยายามใน part ของเราในฐานะนักแสดงคนหนึ่งได้เต็มที่แล้วแหละก็ที่เหลือก็ให้ทุกคนตัดสินครับ
มีอะไรจะ spoil นอกเหนือจากที่แบบเราได้ดูไหม
spoil
spoil อ่า อ่ะ spoil อย่างนี้เลยดีกว่าคือจริงๆผมอาจจะ spoil ได้ไม่เยอะมากแต่อยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย The Boy Next World เนี่ยคือมันจะเป็น ซีรีส์ที่เหมือนแบบมีทุกช่องเลยในเรื่องเดียวอะไรเงี้ยครับผมก็จะมี อาจจะมีคิวแอคชั่นที่ผม ไปทำอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็มีเล่นกับ ซี จี อย่างที่เห็นเมื่อกี้แล้วก็เล่นสอง character ในในห้องสีขาวอ่าก็น่าติดตามฮะ
ใช่ครับผมถ้า spoil เหรอ spoil ได้ไม่มากอะสิ
อืม spoil ผู้กันน่ารักมากครับ spoil อ่ะ
ผู้กันน่ารักมากใช่ครับผมผู้กันแบบว่ามูเตลูสุดๆครับผม
ผู้กันน่ารักมาก
เชื่อเชื่ออยู่เชื่ออยู่แบบว่าเฮ้ยรอบนี้เราก็นั่งเฉยๆเขาจีบแล้วเหรอเนี่ย
ก็
ไม่ เอาเป็นว่า
นั่ง
น่าจะได้ทำหลายอย่างอย่างเงี้ยไม่ใช่นั่งเฉยๆหรอกอ่าไม่ใช่แค่นั่งเฉยๆหรอกฮะ
อ่าด้วยความที่เรา มีหลาย character เนาะอ่าก็อาจจะแบบนั่งบ้างยืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็รอไปดูในซีรีส์ครับผม
อ่า
อย่างใน official trailer เราเราชอบซีนไหนมากที่สุด
ถ้าใน trailer ใช่ไหมครับผม โหก็ ถ้าเอาชอบส่วนตัวนะชอบตอนจบอะครับผมที่เซอร์รัสสองคนมาเจอกัน ใช่รู้สึกว่ามันแบบมันให้ vibe แบบ K-drama มากเลยแบบว่า
อ่า
อ่าเขาเล่นถึงอะเขาเล่นถึง
รอดูก่อนรอติดตามดูก่อนดีกว่า
ชอบซีนของเขาเหรอ
ใช่ครับ
เออชอบ
ชอบเขาด้วยหรือเปล่า
เออชอบป่ะ
ชอบซีนครับ
อ๋อไม่ชอบเขาเหรอ
เออ
ไม่ชอบเขาเหรอ
<laughs> ตลอดเลยคนเนี้ย
ตลอดเลย
เออ
<laughs>
อ่ะแล้วบอลเราชอบซีนไหนคะ
ครับผมก็จริงๆมีหลายหลายซีนที่ชอบครับผมแต่ว่าถ้ารู้สึกว่า เฮ้ยแบบแปลกใหม่ก็คือเป็นซีนเดียวกับซีนโนอึลแล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวเราเองที่เราเล่นด้วยแล้วเรายังไม่เคยดูด้วยว่าการที่เราเล่นมันออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็น่าสนใจนะแบบเรื่องเนี้ยตอนแรกๆก็ เอ๊ะเป็นหนังรักเออดีๆแต่ทำไมมันมีหักมุมทำไมคุยกับตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ผม
เท่าที่เห็นคุณพอใจไหมในซีนนั้น
ชอบเหมือนกัน ก็ก็สบายใจแล้ว สบายใจแล้วครับผม
เอาพูดจะพลาดไม่ได้ เอ็น ซี ที่ปล่อยมาเมื่อกี้ก็แบบว่าแซ่บอยู่
ไม่
เอ่อ
อันนี้คือแบบระดับไหนในระดับไหน ของซีรีส์
ก็
เออก็ก็ก็ ถ้าสำหรับสำหรับเราก็น่าจะ กลางๆมันมันมีอันนี้อันนี้ก็เป็นแบบส่วนหนึ่งเป็นแค่น้ำจิ้มแล้ว
โอ้โหยังเดือดกว่านี้ได้อีกเหรอ
เป็นแค่น้ำจิ้มครับผมใช่
กัน ใช่ครับผม
น้ำจิ้มแล้วแล้วอาหารหลักคุณมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
main course นี่น่าจะ
main course นี่น่าจะแบบว่าก็มีความ
อิ่มอิ่มเลยอะ
เผ็ดๆนิดนึงครับผมใช่
เผ็ดอย่างเดียวเลยเหรอ
มีหลายรสครับมีแบบครบรสมากเลยครับ
ครบรสมาก ครบจริง
หวานเผ็ดเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เออ แล้วตอนที่แบบคิวแรกที่เรามาเจอกันอ่ะมันแบบเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ห่างหาย
คิวแรกใช่ไหมครับ
ผมรู้สึกว่าด้วยความที่เราทำงานด้วยกันตลอดครับผมต่อให้แบบว่าเราไม่ได้ถ่ายซีรีส์กันมาสองปีกว่าแล้วแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันตลอดมันก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความเคยชินที่แบบเจอคนคนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นขนาดนั้นในการที่แบบว่า ไม่ได้รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ ก็คิวแรกสนุกนะ ตอนแรกๆก็เหมันผมก็มีมีได้ไปแบบทำงานเกี่ยวกับกองถ่ายมาบ้างอะไรเงี้ยคนนี้เขาเหมือนเพิ่งกลับมาเลยก็มีแบบตื่นเต้นนิดนึงนะ
ใช่ใช่เขาไปเก็บชั่วโมงบินมา
แรกๆ <laughs>
กับอีกซีรีส์หนึ่งแล้วครับผมเขาก็เลยกลับมาเขาก็เลยโอ้โหช่ำชองเลย
ใช่ครับ
เรื่องนี้ก็คือเก่งเลย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
แต่ของผมนี่ผมก็ยังแบบ พอกลับมาอีกรอบมันก็มีความรู้สึกว่าอู้ยังทำอะไรไม่ค่อยถูกในคิวแรกๆอยู่ครับใช่
มันไงบอสบอสได้ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
ก็
ให้ปรับจูนเข้ามา
จริงๆก็
ช่วย
จริงๆเราทั้งสองคนช่วยกันทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นซีนไหนที่อาอาจจะแบบ ยังเข้าไม่เข้าใจกับซีนนั้นมากเลยก็มีการพูดคุยกันครับว่าแบบเอ้ย เออมันควรจะเป็นในในในทางไหนอะไรเงี้ยครับก็อย่างซีนดราม่าอย่างเงี้ยที่ทุกคนได้เห็น ที่อยู่กลางถนนน่ะอันนั้นก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ เราช่วยกันมากๆเหมือนกันในเรื่องของการแบบ มันต้องมีการบิวต้องมีการเข้าใจมันมากๆอ่ะเนาะก็ก็คือแบบสุดยอดจริงมานั้นก็แบบ
ใช่ครับ
ผมผมร้องไห้เพราะคำพูดของเขาด้วยหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เสียใจนะแต่หมายถึงว่าแบบในในตัวเรื่อง ใช่
อย่างนี้แสดงว่าในเรื่องคือมันแบบแฟนๆต้องปรับหลายหลากหลายอารมณ์ในทุกๆ อี พี เลยหรือเปล่า
เรียกได้ว่ามันมีหลายมันมีครบรสแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่แค่ซีรีส์ feel good แล้วมันมีดราม่ามีแอคชั่นมีมีทุกอย่างเลยครับผม ใช่ก็ได้ดูเรื่องเดียวเหมือนดูซีรีส์หลายเรื่องเลยครับ
ยังบอสแล้วคะสำหรับฉากแอคชั่นล่ะ
อืมถ่ายกลางฝนเลยฮะก็จริงๆคิวนั้นเราต้องถ่ายก่อนฝนตก แต่วันนั้นฝนไม่หยุดตกให้เราเราก็เลยต้องถ่ายก็เลยบู๊ไปเลยสามชั่วโมงอยากให้ทุกคนได้ดูมากเพราะว่ารู้สึกว่า เราทำออกมาแบบเต็มที่มากๆวันนั้นนะแบบโอ้โหสุดยอดมากครับถนนก็ลื่นด้วยเราก็ต้อง save ด้วยเนาะแล้วมันจะมีแบบซีนที่แบบว่าอาจจะต้องระวังรถด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ก็บาดเสียวเหมือนกัน
เออ ค่ะคือเรื่องนี้ก็คือร้องเพลงประกอบละครด้วยของซีรีส์ด้วยเป็นไงบ้าง
อ่าใช่ครับผมโอ้เพลง
ใช่ครับ เพลงดีมาก
เพลงดีมาก
ต้องบอกว่าขอบคุณพี่ส่งมากๆเลยที่แบบทำเพลงดีๆอย่างเงี้ยมาคือมันไม่ใช่แค่เพลงประกอบซีรีส์แล้วตอนเนี้ยสำหรับผมครั้งแรกที่ผมฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเพลงที่ติดหูแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าคือไม่ดูซีรีส์ก็ยังฟังได้นะสำหรับผมอะ
อ่าใช่ใช่ใช่รู้สึกงั้นเหมือนกันแล้วไม่ใช่แค่เพลงเดียวเนาะคือมีหลายเพลงที่ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาอีกก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงครับเพลงประกอบซีรีส์ในเรื่องนี้เนี่ย
ใช่
สำหรับผมอะผมฟังทุกวันเลยยังไม่อัดก็ฟังแล้วอะ
อืม เออ เรียกว่าแบบแฟนๆรอติดตามได้เลย
รอติดตามได้เลย
ครับ
ขอถามเรื่องหนึ่งล่าสุดแบบเพิ่งกลับมาจากการไป
คุณภาพ
outing กันมา
ครับผม
น้องคุณคุณฟอร์ดเขาบอกว่าคู่คุณก็คือหวานตลอดเวลา
อืม
เอา
เขาบอกว่าเขาสู้ไม่ได้เลยนะเขาไม่กล้าสู้บอสตูนด้วย
อืมเหรอ อย่า <laughs> อย่าสู้เลยครับให้ให้เราสู้กันเองดีกว่า
ก็ไม่ได้หวานขนาดนั
น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดก็พูดพูดแบบเออเกินเกินไปหน่อย
้นก็ เกินไป
เนี่ยเอา
เกินจริงไปหน่อย
ยังไงเขาบอกว่ามันมันมีหลักฐานอยู่ให้ไปตามหาดูได้
โอ
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยแหละ
้ย เออก็คือถ้าใครอยากใครอยากรู้นะครับก็ถามน้องฟอร์ด
ครับผมเอาเป็นว่า
ยังไงซิ
เราจะไม่พูดเยอะแล้วกันครับผม
ยังไงซิไปญี่ปุ่นมาเป็นมันดีไหมคะ
<laughs> ดีครับดีดีญี่ปุ่นดีได้เหมือนได้พักพักผ่อน
ดีครับดี พักผ่อนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าได้ได้ไปที่ใหม่ๆอะไรใหม่ๆครับผม
ใช่แล้วก็
เก็บความทรงจำดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อะค่ะอีกไม่กี่วันก็คือจะรับปริญญาแล้วมีของขวัญเตรียมให้บัณฑิตยังคะบอก
อ่า เดี๋ยวขวัญเตรียมให้บัณฑิตหรือยัง
ก็จริงๆก็มีในใจอยู่ครับผม
อื ม
ใช่
สรุปมาเอาตัวเองผูกโบมาอย่างเงี้ย
เอ้า
อยากได้อย่างนั้นเหรอ
<laughs> จริงๆเราก็ผูกได้นะ
<laughs>
<laughs>
เออแสดงว่าแบบของของขวัญที่เตรียมให้เป็นเป็นอะไรพอใบ้ได้ไหม
อืม เราไปดูเราไปดูเองดีกว่าครับผมใช่เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
ไป ได้เลย
แต่ว่าเราเตรียมมาเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ผมกะจะเดินเข้าไปแบบเซอร์ไพรส์เหมือน พี่ชาวีเลยอะแบบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะให้ทั้งคู่ฝากหน่อยซีรีส์
ครับผมฝาก
ห้ามกราคม
The Boy Next Door Series คนละกาลเวลาของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ อ่า
ครบรส
ครบรสมากๆ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
ดุเด็ดเผ็ดมันดราม่า
มีหมดเลยเรียกได้ว่า
ตลกแอคชั่น
ดูเรื่องเดียวเนี่ยได้ครบทุกรสเลยจริงๆนะครับผม
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆทีมงานมีไมวายและพี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจและก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผมก็สามารถรับชมได้นะครับผมวันที่ห้ามกรานี้นะครับเป็นตอนแรกครับทุกวันอาทิตย์อ่าทุกวันอาทิตย์นะครับผมเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับผมที่ช่องอมรินทร์ทีวี
ใช่ครับ
เอช ดี ช่องสามสิบสี่ครับ
ครับผมแล้วก็สามารถรับชมเวอร์ชัน Uncut นะครับผมได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
นะครับฝากด้วยนะคร
คัรับ
บ